เย้วันนี้เปิด vlog ที่ Ayuthaya ค่ะ เย้ คาเฟ่ก็คือ มีแค่เราสองคนค่ะ อร่อย
อร่อยเลย
อร่อยเป็น lemon curd แล้วก็ ชิฟฟ่อนเนื้อเบา แล้วก็ top ด้วย punch อะมันคืออะไรอะ ดีนะ
อร่อย คือว่าพอมันเปรี้ยวแล้วมันแบบตัดเลี่ยนเลย
ใช่
ทางไหนซ้ายขวาหน้าหลังไม่รู้
ภารกิจวันนี้คืออะไรคะ ไปหาของกินค่ะ
ไม่รู้
แต่ว่าตอนนี้ต้องไปเซเว่นก่อน เพราะว่าแบบโทรศัพท์ไม่มีเลย ซูน ไปร้านชื่อ รักนะ เคยสงสัยป่ะว่าสมัยก่อนอะที่เขาแบบไม่มีแบบ Google Map อะ
เออ คนอื่นถึงจำทางได้ไง
เขาไปยังไงวะ อ๋อเขาเลยจำทางได้ส่วนพวกเราที่แบบใช้ map มาตลอดก็เลยจำทางไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ ศูนย์ น้องยังอยู่
นี่คือ Ayuthaya ค่ะ ไม่ค่อยเหมือนกรุงเทพเนาะเพราะว่ามันมีอันเนี้ย
มีปราสาท
ไงคะ
ร้อน แต่ไม่ค่อยหิวแล้วนะ หมายถึงว่าเพราะ
ใช่
เหมือนเหนื่อย
อ๋อเหนื่อยจนไม่หิวละ
ไม่ใช่เหนื่อยเหนื่อยแล้วเหนื่อย บ้าน
<laughs> เหนื่อยทุกบ้านเลยค่ะ เอ้ยอันนี้มีปังอยู่ข้างๆเลยอ่ะ
ฟังอะไรอ่ะ
มันเป็นร้านคาเฟ่อีกร้านหนึ่งที่มันดังเหมือนกันอ่ะ ก็คือฝนตก ไปไหนรถฝนก็ตก นี่เราเป็นคนเรียกฝนหรือเปล่า
ใช่เป็นกระเทย ดังแผ่ในมือ
<laughs>
ยิ่ง
บอกว่าปักตะไคร้แล้วฝนจะหยุดตก
ไม่จริง
<laughs> ไม่จริงคือ
อ่าลง
สวัสดีค่ะ <laughs> ฝนตก
ใช่
ที่นี่คือที่ไหนไม่รู้ไม่อยากจะบอกเลยว่าเสียค่านั่งด้วย20 บาท ค่านั่ง20 บาทค่ะ <laughs> อาการเป็นไงบ้างคะ หน้ามันหมดแล้วแหละ
เปียกค่ะ
แต่แดน นี่คือบรรยากาศ ก็ดูไม่แย่นะจริงๆอะ กระท่อมใบหนาปะ บรรยากาศอึมครึม
ต้องถ่ายฝั่ง
โอ้ย พายุจะเข้าไหมคะ
ไม่ไหว
<laughs> นี่คือแบบทุ่งเลยนะแบบร้องไห้
กูร้องไห้ เรื่องว่า
โอ้ วุ่นวายเหลือเกิน
คือนะ
เฮ้หน้าไม่ชัดด้วยนะเพราะว่าไงคะเป็นคนไม่ชัดเจน <laughs> ฝนตกอย่างบ้าคลั่งบ่าย 2เหมือน3 ทุ่มโดยประมาณ อ่า
ดีแล้วไอ้เหี้ยไม่ไปทะเลอ่ะ
ถ้าไปทะเลเนี่ย
กูร้องไห้ก่อนอะจริง
<laughs> เกลียดการทำหน้าอะไรสักอย่าง <laughs> อันนี้คือเมนูอะไรคะ กุ้งเผา <laughs> น้ำจิ้มแบบใหญ่มาก เห็นไม่เห็นอะไรหรอ กุ้งสดมาก ถึง ก็ต้องจิ้มน้ำจิ้มไหนอ่ะ
ต้องกินมันนั้นอะ
เดี๋ยว อันนี้กินกุ้งใหญ่หรือกินกุ้งเล็ก กุ้งใหญ่เหรอ เห็นเป็นกุ้งเด้งดึงเลยต้มยำอะไรนะมะพร้าวอ่อนเหรอ
มะพร้าวอ่อน ไม่รู้ รู้ใหม่
เฮ้ยอันนี้ความรู้ใหม่อ่ะมันมีอันนี้ด้วย
ดูแบบไปตามอะ กูไม่ชอบ
ไม่จริงเขาว่าเนื้อตัวมันอร่อยกว่า
แต่อันนี้เขาย่างไม่ดีไงมันนานแล้วอะปกติมันจะช่ำๆกว่านี้ไง
ค่ะ จบห้องแต่เพียงเท่านี้ค่ะ